สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับช่องโบศรี บีพีฟาร์มค่ะมื้อนี้สิพาคุณผู้ชมมาเบิงโรงเรือนค่ะ ที่เฮ็ดไว้ จะมีอยู่สองหม้องค่ะ ตัวนี้จะเป็นหลังแรกค่ะ ที่เฮ็ดก็จะมีลักษณะที่สูงกว่าตัวนี้เป็น อ่า หลังที่สอง สาม สี่ค่ะ ที่เฮ็ดไว้ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตัวนั้นก่อนดีกว่า อันแรก คือตอนนั้น ตอนนั้นเราบ่ทันมีแบบ คือแบบคิดว่าอยากเฮ็ดโรงเรือนก็เลยให้อ้ายเฮ็ดให้โลดค่ะ ก็สิมีลักษณะที่ อ่า หลังคาที่สูงแหน่ ความสูงนี่ประมาณสามถึงสี่เมตรค่ะ คือตัวนี้นี่ก็คือเฮ็ดเลยแบบบ่ได้วางแผนหยังหลายว่าอยากอยากได้อ้ายเพิ่นก็เลยจัดให้เลยค่ะ ที่จริงในความคิดก็อยากได้ต่ำกว่านี้อยู่ดอกค่ะ แต่ทีนี้เพิ่นได้เฮ็ดสูงแล้วก็เลย อ่ะ ก็เลยเอาเลย แต่ทีนี้ อ่า คือจั่งว่าอากาศบ้านเรามันร้อน แต่โรงเรือนตัวนี้เนี่ยผักจะงามกว่าค่ะ เพราะว่า อ่า อากาศมันถ่ายเทแล้วก็ความร้อนจากแผ่นพลาสติกคลุมโรงเรือนเรามันบ่กระทบกันกับ อั่น ผักเราหลายค่ะ ตัวนี้ก็เลย ผักสิงามกว่าค่ะ เนื่องจากว่าแดดบ้านเรามันร้อนแรงหลายค่ะ อั่น โรงเรือนเราจะมี อั่น อ่า พลาสติกหลังจาก นอกจากพลาสติกคลุมแล้วเราก็สิใส่สแลนนะคะ อำพราง อำพราง อ่า แสงอีกนิดนึงค่ะ ใช้ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ สีเขียว หรือถ้าคุณผู้ชมมีเป็นพวกผ้าแยง เอ่อ ที่เอาไปเฮ็ดเย็บลานน่ะค่ะ ก็เอามาใส่แทนกันก็ได้ หรือจะใส่เป็นสีดำก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความสะดวกค่ะ แต่ว่าก็ อ่า อย่าให้มันหนาแรงค่ะ ก็ใส่แบบบางบางค่ะ เอาก็พอ เพราะว่าคือพืชผักเราเนี่ย เรา มันต้องการแสงเพื่อที่จะสังเคราะห์แสงนะคะ คัน อ่า เฮ็ดมืดไปจั่งซี้ ต้นผักเรามันก็จะอาจจะมีลักษณะแบบยืดหรือว่าบ่ใหญ่เต็มที่ค่ะ เพราะว่า เอ่อ ผักที่เราปลูกไว้เนี่ยมันก็ต้องการแสงที่ อ่า บ่เท่ากันปานใด คือพวกใบ อ่า ผักสลัดที่เป็นพวกใบบางบาง คือพวก green oak red oak จั่งซี้ค่ะ มันก็ต้องการแสงแดดบ่แรงส่ำกันกับ อ่า พวกคอสค่ะ เพราะว่าคอสพวกนั้นจะเป็นพวกใบหนาค่ะ คือที่เว้ามานี่ก็คือจากที่เจ้าของประสบมานะคะ ก็บ่ได้ว่าจะหลักการหรืออิหยังมากมาย แถวนี้ก็ได้เก็บไปแล้ว แถวนี้น่าจะอีกจักประมาณ สามสี่ อาทิตย์จั่งสิได้เก็บพร้อมกันค่ะ ตอนเฮ็ดที่แรกนี่ เอิ่ม ลงทั้งเบิด สามสิบกล่องก็คือพวกนี้แหละค่ะ ที่แรกว่าก็จะลองเฮ็ดเบิ่ง ทีนี้เฮ็ดไปเฮ็ดมา อ่า ผลตอบรับมันก็ดีค่ะ อ่า ก็สามารถที่จะจำหน่ายแล้วก็กินเองได้ค่ะ เพราะว่ามันปลูกแต่ละรอบใช้เวลาแค่ประมาณ ห้าถึงหกสัปดาห์มันก็เก็บผลผลิตได้แล้ว เราก็ขายนำชุมชนของเราค่ะ เราบ่ได้ไปแบบไปขายตลาด หรือว่าคันผู้ชมท่านใดที่แบบเฮ็ดหลายบ่มีหม้องจำหน่ายจั่งซี้นะคะ ก็เอาไปขายตลาดนำบ้านเราก็ได้ค่ะ ตลาดวันจันทร์อังคารนะคะ ตลาดเช้าตลาดแลงจั่งซี้ก็ได้คือกัน ผักเราซุมนี้เก็บไปแล้ว พวกนี้บ่ทันได้เอาไปล้างอยู่ ตัวนี้เลดปัตตาเวียแบบกำลังปลูกรอบแรกนี่ค่ะ ใบบักใหญ่หนึ่งเลย กรอบหวานอร่อย คือพวกนี้เราจะบ่ใส่ เอ่อ เขาเอิ้นว่าหยัง บ่ใส่สารกำจัดแมลงค่ะ คันเราเห็นเราก็แค่จับออกเอาก็พอค่ะ เพราะว่าเรากินเองแล้วก็ คือเราตั้งไว้ว่าเราจะเพื่อผู้บริโภคนะคะ บ่ให้มีสารพิษอิหยังค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นไวท์คอสค่ะ กำลังปลูกเทื่อแรกบ่รู้ว่าสิใหญ่มาแล้วสิส่ำใด เนี่ยสังเกตสิบ่คือกัน อันหนึ่งจะออกสีอ่อนๆ อันหนึ่งออกสีแก่ๆค่ะ อันนี้ก็ฟิลเล่ ปลูกเทื่อแรกคือกัน ตัวนี้ก็ผักกาดหอมอิตาลีค่ะ ซุมนั้นที่เก็บได้แล้ว ซุมนี้กำลังสิใหญ่ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งโรงเรือนที่สองอีกค่ะ ตัวนี้จะเป็นโรงเรือนที่ เอ่อ ได้แบบมาจากหมู่ในกลุ่มของปลูกผักไฮโดรโปนิกส์น้ำนิ่งค่ะ คือแบบโรงเรือน ก็จะแบบกระทัดรัดค่ะ ใส่กล่องกุ้ง สำหรับใส่กล่องกุ้งค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากได้เป็นกล่องปลา เราก็เฮ็ดยาวออกมาอีกจักหน่อยก็ได้ค่ะ เนี่ย กล่องกุ้ง ใส่ได้สองแถว แถวละหกกล่องค่ะ ว่าง ถ้าว่างประมาณนี้ก็จะได้หกกล่อง สอง สี่ หก ค่ะ ถ้าอยากว่างห่างแน่ก็ได้หากล่องค่ะ โรงเรือนหนึ่งเราก็ใส่ได้ เอ่อ สิบสองกล่องค่ะ กล่องกุ้งเราใส่กล่องหนึ่งใส่อยู่แปดต้นค่ะ ตัวนี้สแลนบ่พอ บ่ทันได้ใส่สแลน ส่วนนี้ก็เข้า อ่า ที่ จะฤดูร้อนแล้วค่ะ ก็ควรจะมีสแลนบัง ตัวนี้มีสแลนแล้วก็มีพลาสติกปูค่ะ เอ้ย พลาสติกคลุม ขนาดก็เอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบไมครอนค่ะ โอ้ น้ำค้างเมื่อคืนนี้ฝนตก แต่ว่าตัวนี้บ่มีพลาสติกคลุมค่ะ มีแต่สแลน แต่ว่า คือจำเป็นบ่ต้องมี นะคะพลาสติกหรือว่าสแลน คันหน้าฝนน่ะเราจำเป็นต้องมีอะค่ะ เพราะว่าฝนจะได้บ่ตกกระทบ มาฮอดผักเราเพราะว่าพวกผักสลัดเราเนี่ยมันใบบางค่ะ อ่า ถ้าแบบฝนตกหนักจั่งซี้มันก็สิเฮ็ดให้ใบผักเราเสียหายได้คือจั่งพวก กรีนโอ๊กจั่งซี้ค่ะ แต่คันเป็นพวกหน้าร้อนหรือว่าหน้าเอ่อ ต่างต่างจั่งซี้เราก็บ่จำเป็นก็ได้ค่ะ เราก็ใช้เป็นสแลนคลุมเอาก็ได้ เพื่อพรางแสงบ่ให้แสงมันกระทบกับเอ่อบ่ให้แดดแม่นล่ะค่ะ กระทบกับใบเราเกินไปเพราะว่ากับ มันก็สิเฉาไวค่ะ เขาเอิ้นหรือเขาเอิ้นว่าผักสลบนั่นเองค่ะ เพราะว่าพวกนี้ก็ จากที่ เบิ่งหมู่ในกลุ่มเขาคุยกันน่ะค่ะ คือบางเจ้าก็ผักอาจจะมีรสขม เพราะว่าผักเอ่อ มันถูกถูกแดดแล้วมันมันสลบ นะคะ มันเขาเอิ้นว่าผักสลบแล้ว บ่รู้จั่งใดคือกันน่ะ เพิ่นว่ามันมันมีรสขมค่ะ ก็เลยเจ้าของก็เลยได้ กันไว้จั่งซี้ แล้วก็เวลาเก็บผักนี่เขาก็เก็บแค่ยามเช้ากับยามแลงค่ะ แต่ว่าทางนี้คันลูกค้าว่าอยากได้ตอนเที่ยงก็มาเก็บให้ลูกค้าตอนเที่ยงคือกันค่ะ แต่ว่าก็ อ่า จุ่มน้ำซะก่อนให้มันสดชื่นค่ะ แล้วก็แพ็กใส่ถุงให้กับลูกค้า แดดออกแล้วเมื่อกี้ฝนยังตกอยู่เลย ตัวนี้แค่ตัวนี้ว่าสิเฮ็ดเป็นอัน โรงเรือนอนุบาลค่ะ ซุมนี้เพิ่งล้างไว้ อนุบาล เราก็เจาะฝาหลายหลายฝา คัน ระยะห่างประมาณนี้ได้ประมาณ สามสิบห้าค่ะ ถ้าเจาะถี่ถี่แรงแรงก็ได้สี่สิบห้า สี่สิบห้าหลุม เผื่อคุณผู้ชมสนใจที่อยากจะเฮ็ดอยากจะปลูกค่ะก็เอา รูปทรงจั่งซี้ก็ได้ค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งจักโรงเรือนหนึ่งจั่งซี้ค่ะ ก็ ต้นทุนมันก็จะ อยู่กับการซื้อ อั่น ต้นยูคาล่ะค่ะ หรือว่าผู้ใดมีไม้ที่เหลือใช้นะคะ มีไม้ยูคาเจ้าของจั่งซี้ก็สิประหยัดไปแหน่ เราก็ซื้อเฉพาะ อ่า พลาสติกคลุมโรงเรือนกับสแลนค่ะ มาใส่ ซื้อคือกล่องพวกนี้ก็ กล่อง กล่องละยี่สิบบาทค่ะ ถ้าซื้ออยู่กับ อั่น กับร้านขายอาหารสดทั่วไปค่ะ มันก็จะถูก แต่ว่าคันซื้อกล่องใหม่มันก็จะแพงแหน่ กล่องละห้าหกสิบบาท แบบนี้ค่ะ ตัวนี้ซื้อกล่องใหม่ แต่ว่า ไอ้ ซื้อกับเขาเจ้าที่เขาเจ้าอยากโละ เขาเจ้าเฮ็ดแล้วเขาเจ้าบ่เฮ็ดต่อก็เลยซื้อโละมานำเขาเจ้าก็เลยได้ถูกแหน่ค่ะ พวกนี้ก็ซื้อนำร้านขายอาหารสดค่ะ คันปกตินี่ซาวบาทนี่เราซื้อบ่ได้เดะค่ะ กล่อง คันสิซื้อกล่องใหม่ ตัวนี้ก็มีแล้วประมาณหกสิบเจ็ดสิบบาท หรือว่าแปดเก้าสิบหรือหลักร้อยก็ได้ค่ะ เพื่อลดต้นทุน ตัวนี้ก็เป็นพลาสติก เพราะว่ากล่องมือสองมันก็อยากรั่วแหน่ นั่นโน่นนี่และ หรือเรายืดระยะการใช้งานของกล่องเรานำ เพราะว่ามันถูกกันกับปุ๋ย เอ่อ เอ บี ของเราจั่งซี้มันก็จะเกิดเป็นตะกอนค่ะ เกิดเป็นคราบอยู่ขอบขอบมันก็ล้างยาก คันเราใส่พลาสติกจั่งซี้เราก็ล้าง ล้างในพลาสติกจั่งซี้ก็ได้ มันก็จะล้างง่ายกว่า เพราะว่าพลาสติกเรามันลื่นน่ะค่ะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งซื่อซื่อพามาเบิ่งโรงเรือนกับมาอัปเดตผักค่ะ เผื่อคุณผู้ชมหรือถ้าท่านใดสนใจที่อยากจะปลูกอยากจะเฮ็ดลองเบิ่งก็ลองเบิ่งค่ะ อยู่ใน YouTube ก็ อ่า มีเกษตรกรหลายท่านที่เพิ่นได้เฮ็ดคลิปไว้วิธีการเฮ็ดหรือว่าในช่องโบศรีเองก็ได้เฮ็ดไว้คือกันค่ะ วิธีการปลูกในน้ำหรือการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์นั่นเองค่ะ ถ้าถามว่าอันใดง่ายอันใดยากกว่ากันระหว่างปลูกใส่ดินกับปลูกใส่กล่อง ปลูกใส่ดินก็ง่ายกว่ากันค่ะ เพราะว่าเรา เราบ่ต้อง เดี๋ยวร้อนแดดเข้าร่มก่อน เราบ่ต้องที่จะเตรียมน้ำหรือว่า อ่า อันนั้นหลายหลายค่ะ แค่เรามีดินเรา เอ่อ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยดินเราแล้วก็ผสมพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังจั่งซี้ค่ะ เราก็ใช้เมล็ดพันธุ์หว่านเลย สิก็ง่ายคือกันแต่ค่ะ แล้วก็ เอ่อ เขาเอิ้นว่าหยัง ปลูกใส่ดินมันก็จะหอมกลิ่นดินค่ะ ถ้าปลูกใส่น้ำก็ ก็จะหอมน้อยกว่านิดนึงค่ะ แต่ว่า อ่า สารอาหารจั่งซี้ก็คือกันค่ะ บ่แตกต่างกันแรง รสชาติก็บ่แตกต่างกันแรงค่ะ เพียงแต่ว่าคันเราปลูกในน้ำจั่งซี้ เราก็จำกัดได้ค่ะ ถ้าต้นหนึ่ง ถ้ากล่องหนึ่งจั่งซี้ค่ะ ถ้ากล่องหนึ่งเราจั่งซี้ มันมีโรค เอ่อ โรคของผักก็คือจะเป็นโรค อั่น รากเน่าค่ะ เราก็สามารถที่จะทิ้งแค่กล่องหนึ่งจั่งซี้ค่ะ มันก็จะบ่ลามไปอันอื่นจั่งซี้นะค่ะ มันก็จะจัดการได้ง่ายกว่ากัน คือ อ่า การปลูกผัก แบบนี้มันก็จะมีสองแบบค่ะ คัน คันคุณผู้ชมเคยเห็นก็จะมีแบบปลูกใส่ท่อ พี วี ซี นะคะ หรือว่าแบบเป็นรางแบบนั้นเขาจะเอิ้นว่าปลูกผัก เอ่อ น้ำวนค่ะ แต่คันเกิดโรคอิหยังจั่งซี้มันก็จะแพร่พันธุ์กันไปทั้ง ทั้งแปลงไปเลย คือปลูกน้ำนิ่งก็สิสะดวกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าคันปลูกแบบน้ำวนมันก็จะ เขาเอิ้นจั่งใด น้ำมันก็ได้รับออกซิเจน หลายกว่าแบบที่เราปลูกในกล่องค่ะ เพราะว่า น้ำมันได้เกิดการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ตัวนั้นก็จะใหญ่ งามคือกันค่ะ ตัวนั้นก็จะใหญ่ไวกว่าจั่งซี้ค่ะ แต่ก็บ่ลื่นกันค่ะ ถ้าที่เว้ามา โอเคค่ะ มื้อนี้ก็พามาอัปเดตกันเพียงเท่านี้ค่ะ หรือคันผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถที่จะทัก เอ่อ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้ค่ะ หรือว่ามีข้อแนะนำอื่นๆที่จะแนะนำ เว้าผิดเว้าถูกหม้องใดก็แนะนำกันเข้ามาได้ค่ะ เพราะว่าโบซีเองก็ คันเว้าก็คือตอนนี้ก็ยังเป็นมือใหม่อยู่คือกันค่ะ เพราะว่าก็ยังเรียนรู้ว่า แต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยปลูก แบบนั้นดี